แรงมาก จะเปิดกระจกไหม
ไปแล้วมันไปแล้ว
ฮะ
ไม่เปิดหรอก
เหี้ยคนบาปมากเลย
เปิดกระจกดู
พี่สาวกูไปไหนวะ
เปิดหน่อย
แกล้ง แกล้งพี่ๆเชื่อไหม
เปิดไหม
เปิดเมื่อกี้ไงเปิดลงแล้วบอกไม่เปิดไง
อ๋อเราบอกไม่เปิด เดินทางปลอดภัยเออเออเออเดี๋ยวทุกคนเราออกก่อนนะเราหายใจไม่ออก
ใจร้าย
<coughs> หายใจไม่ออกแล้ว พี่ป๊อปขับคันไหน ไปแล้วนะทุกคนน้องไปแล้วนะคะ ฮะ
เพราะว่าถ้ารถมาทางนี้เนี่ยออก
นี่ไงออกเนี่ยมาดิ
นู่นคันนู้นออกนะก็เบียดไปเลย
นางก็เลยจะหอยหัวออกไปทางนี้
อืม ใช่พี่อะ อ่ะทุกคนซูมให้
ล้อหล่อทุกคน
ธัญญา ธัญญาเงียบเลยธัญญา
แม่ต้น แม่ต้นก็มองลูกชาย
ออกไปเลย บอกบอก
แม่ต้นก็มองลูกชาย
ด้วยมันจะสิบเหลือนมาทางนี้ตัว
ไม่มันติดข้างหน้าไง
เดินไป
หน้าเหรอ
มารับธนดลนะคะ
ตรงนั้นก็ได้นาน
ที่สนามบินมั้ง
เออค่อยเลยบอกได้คุยเลยอ่ะ
นี่น้องน่าจะมาที่ลานจอดลานจอดรถแล้ว น้องกำลังจะเดินทางกลับกับแม่ต้น
อยากเอา ไอโฟน สิบหก ซูมเข้าไปในลูกตากัน สัตว์เอ้ยไลฟ์สดอยู่ทำไม่ได้
มาซูมทำไม
เออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ในเมื่อเขาก็มี
นี่ไงน้องเปิดกระจกแล้ว
ออกแล้ว เขารอคันนี้แหละ
อ่า น้องเปิดกระจกแล้วทุกคน
คนนู้นชมสุขของเรา
เออ น้องมาคุยกับพี่ๆเขาแล้วเนี่ย
น่ารักในอีเกอร์อะ
เขาชมก่อนคนนู้น
ยายบอกนุ๊กดิเมื่อวานอ่ะซื้ออันนั้นน่ะอยู่กับใคร
ฮะ อะไร
ยายยายฝากใคร
โอ้
เร็ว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 เอาให้นุ๊กเร็วเร็ว
ลืมเลย ลืม
เร็ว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 
ไอ้ปุกเอาไปดิ ไอ้ก็
เธอ เมื่อวานเมื่อวาน
พายปากมา
ตายหยิบเลขนี้มาให้เธอ
ขอให้ถูกนะไอ้เกอร์ยายจ่ายตังค์ไปแล้ว ฉลาก
ฉลากออกวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวา
งานกาชาด
เธอไปถามไป เมื่อวาน
เขาเริ่มเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดระวังออก
ใช
ใช่
่
ว่า เฮ้ยเฮ้ยเมื่อวานรางวัลใหญ่ออกเยอะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดตรวจด้วยนะเผื่อได้รถไฟฟ้าไปรับไป ไม่คืน
เธอไปตกลงกันเอาเองค่ะ
ไปเป็นคนหยิบเองไปแบ่งกับปายเอายายไม่เอา เออ
เออเออไปตกลงกันเอง
ไม่แบ่งปายนะโดนแน่
ไปตกลงกันเอง
เหยียบรถบ๊ายบายก็ อ่ะทุกคนลองไปหาไปแล้วนะ ไปแล้วปูขอบใจ
ไม่ส่งให้เราเมื่อกี้ว่าแม่
นี่เสร็จแล้วก็จะไปหาปาย
โอ้ยเกรงใจมันไงไอ้นี่
เก่งมากเลยหานุกกับปาย
แม่กูไปไหนวะพี่สาว
หาปายกับนุกเนี่ย
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วทุกคนวิ่งไปหา
รวยๆรวยๆ
เสร็จภารกิจแล้วนะทุกคน
เขาจะไปกับน้องตลอดเลย ในนี้เขาจะไปหาปาย
ลืมเลยลืมฉลากเลยอะ ลืมเลย
พรุ่งนี้ค่อยให้ก็ได้
อืม
อะไร
ฉลากไงอย่าบอกว่าให้ไปหมดเลยนะ
ให้ไปแล้วเมื่อกี้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ให้ไปแค่ใบเดียวที่ปลายหยิบมา
นะ อ๋อเก้าศูนย์นะนะ
อ๋อ ถูกให้มันไปแบ่งกับปลายสองคนแล้วเข้าทางนี้ไม่ได้หรอไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้จะไปที่เดิม
เชี่ยกูจะทานปลายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นี่เขาจะไปหาปาย
ปิดก่อนไหม ใช่ฉันไม่ทันปลาย
ที่สนามบินไหม